มาถึงชาวราศีธนูกันบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะทายสิคะว่าไพ่ตรงกลางได้เป็นไพ่อะไร ทะเด โอ้ได้สบายใหญ่เลยนะคะได้ไพ่ The Devil อ่ะ The Devil นั้นเป็นเรื่องของถ้าเป็นธีมเดือนนี้นะคะก็คือคุณกำลังต่อสู้กับกิเลสภายในจิตใจนะคะคุณกำลังต่อสู้กับความลุ่มหลงในจิตใจเพราะฉะนั้นความลุ่มหลงแรกนะคะที่จะทำให้พังยับได้ง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือเรื่องของเงินนั่นเองอ่ะ เดือนนี้นะคะใจเย็นนะคะใจเย็นๆนะคะ Strength นะคะเดือนนี้คุณต้องใช้สติในการหักห้ามใจตัวเองเยอะมากสิงโตในใจคุณมันกำลังแบบเงี้ยวเงี้ยว <laughs> อยากใช้เงินจังเลยอยากได้อันนั้นจังเลยอยากได้สิ่งนี้จังเลยนะคะก็คือให้ระวังละกันนะคะเดือนนี้อาจจะมีคนมาชวนคุณไปทำธุรกิจอ่ะระวังเรื่องของการถูกหลอกละกันเนาะอ่ะถ้าเกิดว่ามีคนชวนไปทำธุรกิจนะคะชวนไปลงทุนก็คือระวังว่าคุณเองอาจจะต้องใช้สติในการคิดวิเคราะห์เยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นแบบสิ่งที่เข้ามาแบบมาลวงมาหลอกนะคะก็อาจจะต้องระวังหน่อยในการใช้เงินเดือนนี้นะคะหรือว่าของบางอย่างเนี่ยก็คือระวังว่าแบบซื้อไปแล้วไม่ตรงสเปคที่ตั้งไว้นะคะหรือว่าสั่งของไปดันซื้อของที่ราคาแพงกว่าที่ควรจะเป็นนะคะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องแรกเนาะอ่ะหักห้ามใจกับเรื่องอะไรอีกนะคะหักห้ามใจกับความไม่อยากทำงานนะคะ The Devil อ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะเดือนนี้เนี่ยคือคุณจะรู้สึกว่างานมันหนักมากจนไม่อยากทำอะไรเลย The Hermit Devil Hermit จริงๆทุกคนทำงานตอนกลางคืนหมดเลยนะคะ มันจะเป็นผลดีสำหรับคนที่ทำงานที่เป็นแบบงานฟรีแลนซ์มากๆเลยนะคะฟรีแลนซ์จ๋าๆเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำตลอดนะคะแต่เอาจริงๆเรารู้สึกว่าเดือนนี้คุณไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำงานคือจิตใจมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวค่ะคุณล่องลอยไปล่องลอยมามันมีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังโฟกัสที่คุณกำลังรู้สึกว่าอยากทำมากซึ่งสิ่งนั้นไม่ใช่งานนะคะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้พร้อมที่จะทุ่มเทกับงานเลยนะคะ นิดนึงสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะโดยเฉพาะธุรกิจกลางคืนนะคะหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับของมึนเมานะคะบุหรี่อะไรประมาณนี้นะคะ มีแนวโน้มว่าเดือนนี้เนี่ยธุรกิจมันจะดูเงียบมากยอดขายเอ่ยนะคะ ลูกค้าเอ่ยอาจจะไม่ค่อยสั่งซื้อของเท่าไหร่นะคะเดือนนี้คุณอาจจะต้องเออลองหาแผนสำรองในการที่จะแบบว่าเออ ทำเงินทำงานให้มากขึ้นนะคะ ทีนี้พอไพ่ Devil เนี่ยมันขึ้นเนี่ยนะคะเรื่องความรักเนี่ยสนุกแน่นอนนะคะอ่ะมา คนโสดมีไพ่ Devil <laughs> Ace of Coins นะคะอ่ะ ไม่แย่ขนาดนั้นนะคะจริงๆถือไพ่ Devil กับ Ace of Coins ถ้าเป็นคนโสดแล้วก็คุณกำลังได้เจอคนที่น่าหลงไหลสุดๆนะคะเขาเรียกว่าแบบว่ามี sex appeal ชัดมากได้เจอแล้วรู้สึกว่า คนนี้คือแบบถูกตาต้องใจนะคะ คนโสดคนมีคนคุยเนาะกำลังแบบคลั่งรักอ่ะอันนี้คือคำว่าคลั่งรักเลยนะคะกำลังคลั่งรักมากๆ อยากจะทุ่มเทมากๆนะคะ อยากจะเอาชนะใจใครแบบสุดๆ ใช้ทุกวิธีใช้ทุกกลเม็ดเคล็ดลับในการที่จะแบบว่าหลอกล่อเขานะคะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีคู่ล่ะ Devil กับ Ace of Coins นะคะจริงๆเราแนะนำว่าคุณเองควรจะทำคะแนนนะคะกับแฟนซะหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบว่าพยายามแบบว่าขยันแบบเอาอกเอาใจเป็นพิเศษแบบเป็นพิเศษมากๆนะคะ อะไรที่จะช่วยมัดใจเขาได้เนี่ยต้องใช้นะคะใช้ทุกกลเม็ดนะคะ คล้ายกันนะคะคนคนมีคู่ก็คล้ายกัน เพราะอะไร คนมีคู่จะหนักกว่าคนโสดนิดนึงที่คุณจะต้องใช้แผนสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวเขาเดือนนี้มีแนวโน้มเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะแอบหวั่นไหวนะคะ มีแบบความสัมพันธ์แบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะคะกับใครนะคะที่มันอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นอารมณ์ของการแบบคือไพ่ Devil เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแนวแบบ สิบแปด บวกนิดนึงเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของการแบบแอบไปแบบซื้ออะไรซื้อบริการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแอบแบบส่งเสียเลี้ยงดูใครอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดือนนี้เราเองต้อง ให้เขากลับมาอยู่กับเราให้ได้นะคะ เราเองก็ต้องพยายามอย่างสุดความสามารถอย่างเหมือนกันนะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้ถ้าคุณพยายามเขาตุคิดว่ามันจะกลับมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่านเรื่องของสุขภาพเดือนนี้เดือนนี้พอมี Page of Coin แปลว่ามันเหมือนมีก้อนเล็กๆอะค่ะ Page คือเล็กๆเนาะ Coin คือก้อนนะคะ uh, The Devil เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะรู้สึกถึงแบบปัสสาวะแสบขัดนะคะ ปัสสาวะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ไม่ค่อย flow เท่าไหร่นะคะ ก็เดือนนี้น่าจะต้องดื่มน้ำเยอะขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าแบบว่ามีแบบปัสสาวะกระปิดกระปอยอะไรประมาณนี้อาจจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอนะคะ อาจจะต้องทานยาหรือเปล่า อาจจะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบไหม แต่มันมักจะเริ่มจากเรื่องของการแบบปัสสาวะแสบขัดก่อนนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปพบคุณหมอละค่ะสำหรับเดือนนี้